ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงห้วยวังฮีแล้วค่ะ เที่ยงค่ะ จากนั้นมานี่ก็เที่ยงค่ะ เนาะ
อืม
อ่า เดี๋ยวก็จะหากระปูเมือบ่เฮา ฮะ หรือว่าจังได
โอ้ยโทรศัพท์คอยจ่อหน้าเตะแล้วยายลองเลย
เป็นเพื่อสั่งเตะ
จาก
อยู่บ่อยู่บุตรอยู่เตะ
นี่ อืม
ที่เลย
นี่
เอาไปหาเขาเลย
จาก
ลายลาย
เออมาเบิ่งอ๋อเตะเหรอ
ลายผีบ้าเนาะเจ้าของบ่ฮู้จักฮอดว่าอันโทรศัพท์เจ้าของเฮียเสียอยู่
อืม เออเขาก็ซื้อกระเป๋าไว้ เห็นว่าถือมีดถือมีดเอาไว้ข้างนอกพี่
ก็บ่จักนะฮะ โอน
มันมีถือมันถือพะโหล
เบิ่งนะว่าคนนะปัญญาอ่อนนะ
เออ
<laughs> ว่าให้ย่าหนิงปัญญาอ่อนเลยได้บัดนี้
เฮ้ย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 
ย่าหนิง เวลากลับนี้เราจะกลับ
ลงไปเปลี่ยนนะอันนี้ใหม่
เดี๋ยวอย่าไปน้ำลายน้ำให้ไปเปลี่ยนหน้าก็คือจบ
มือแรง อืม
ไปถามเจ้ากลับเมื่อนี่เรา เราหาอีปูเมื่อ
เออเลาะห้วย
เพราะว่า จีโร่ไม่มีแล้ว
เออเลาะห้วยเมือ
เราห้วยอันไหน
เลาะห้วยอันเก่าเฮาแล้วหาอีปูเมือก็เลาะห้วยอันเก่าแล้วเลาะใส่สะ อีปูจะไปเลาะทางไหนสิครับ ฮะ ก็ที่เราเลาะขึ้นมาแล้วก็เราเลาะลงไปแล้ว
เราเราจะเลาะเมื่อหรือว่าลัดทางเมื่อ ขึ้นภูเมื่อย
แล้วแต่เจ้าเจ้าเคยมาทางไหน
เด้ทางขึ้นภู
เออ เมื่อทางนี้กับเมื่อ
แต่ว่ารถเจ้าเด้
รถคอยเขายังมาเอาก็ได้ ยังพี่มันเมยได้ พูดเมยทางเก่านะอืม
ค่อยๆย่างเมื่อ
อืม
หาอีปูเลาะเมื่อก็บ่ข้ามดอกตอนนี้ยังเที่ยงอยู่
โอ้ไม่ก็ครับ
อืมเนาะ
อืม มันถ่ายได้อยู่ มันไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะถ่ายได้อยู่มั้งเนาะ
โอ้ เป็นอะไร
ยายของเจ้าเน็ตเจ้าเป็นไงฮะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้บอก
ถ่ายคลิป
นี้คอยอยากถามมาเน็ตนะ
ถ่ายคลิป
มันบ่ได้แล้วหอดพี่แล้วเนาะ
ไม่มี อืม
ติ้วติ้วติ้ว
อืม ถ้าใครอยากลงไปงมกบก็ลงไปเด้อ อืม แต่ตอนนี้ไม่มีกบจะให้งมค่ะ นี่ค่ะ ห้วยวังฮีถึงเวลานั้นเราก็โอ้ยเห็ดก็ไม่ได้สักดอกค่ะเท่าบุตร นะคะ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยะหนิงกกอก
อันนี้ละห้วยวังฮีว่าไหมยาหนิง
จ้ามาเรามาถึงห้วยบางฮีแล้วค่ะนี่ยายลองเอ้ย
แต่ก็มาหาเห็ดก็ไม่เจอ
โอ้โหเราเดินทางมานี่
อ่า
เที่ยงกว่าชั่วโมงไอ้บ่ายโมงตอนนี้บ่ายโมง ตอนที่ค่อยดูน่ะเที่ยงครึ่ง ตอนนี้ก็คงประมาณบ่ายโมงเนาะมาถึงบ่ายโมงค่ะ
อืม
โอ้โห นี่นะคะห้วยวังฮีนะคะ ที
ถ้าถ้าเดินมาไม่ขุดจิล่อก็มาถึงเร็วอยู่
่ เออใช่
แต่ที่นี่เราก็หาของหานู่นหานี่หาอีปอกหาอีปู ขึ้นห้วยหนองคลองบึงเลาะมาเรื่อยๆค่ะ
เออ มันก็เลยเผื่อจะถึงห้วยวังฮี
มันก็เลยช้าค่ะ
ก็นี่แหละห้วยวังฮีนะคะ
อืม
ถ้าไอ ตอนนั้นเขามา นี่เขามาตอนนั้นลัดเลาะมานี่แหละเขาเรียกว่าห้วยวังฮีตรงนี้แหละค่ะ มีสถานที่แห่งหนึ่ง ของ ชาวบ้านกกอกกับบ้านกกตูมมาหากินร่วมกัน
อืม
เพราะว่าบ้านกกตูมก็มาหากินที่นี่บ้านกกอกก็มาหากินที่นี่ในจุดศูนย์ศูนย์กลางกันเนาะ
จ้า อืม จุดชุนรวมค่ะ
จุดศูนย์รวมนะคะ
ห้วยวังฮีค่ะ
เราจะหากินร่วมกันก็มาหาที่นี่แหละค่ะแต่ก่อนนะมาซ่อนลูกกบกันนี่แล้วนี่
อ่า อ่า
โอ้โหได้เยอะนะนี่ลูกกบนี่ซ่อนลูกกบเด้อแต่เก่าสมัยก่อนที่มาเลี้ยงวัวนะคะ
อ่า อืม
มาเลี้ยงวัวตอนนั้นน่ะ เหมือน มาที่ห้วยบางฮีน่ะเหมือนไม่ไกลเลยนะยายแปลกแปลกพากันมาน่ะ มาเลี้ยงวัวอะไรมาถึงขนาดนี้ กินข้าวที่ห้วยบางฮีแล้วกลับไป
โอ้ย
หญ้าที่ถวงนู้นก็เยอะแยะทำไมถึงดันด้นมาถึงตรงนี้ก็น่าแปลกอยู่นะคะ
มันแคบเลย
คน คนแต่ก่อนเนาะ
อืม
มาเลี้ยงวัวมาเลี้ยงอ่า ควายเนาะปล่อยควายมาก็มานอนตรงนี้แหละนี่ ห้วยบางฮีนี่แหละ น้ำก็กินได้นะน้ำสะอาดโอ้โหอย่าลองลงไปเพียงคอเอลคุณเด้ออย่าลองเด้อบริขึ้นเด้อ นี่ตัวนู้นตัวนู้นเพียงคอคุณเด้อเห็นไหมแค่ ล่องล่องนี่นะ มันไม่ได้ตื้นนะ
เขียดแม่หนาวก็เยอะแยะ
โอ้ เขียดหมากหนาวก็ออกนะแถวนี้นะ
เออเขาหาจับแถวน้ำมันนี่แล้ว
ใช่
อืม
หมากหนาวนะคะทางนี้น่ะถ้าถ้าไปทางนี้เนี่ยไปเลยไปนี้มันถึงพวกกระบุญนะ พวกกระบุญก็มาเส้นนี้เนี่ย ขึ้นมานะห้วยหวดเลยแหละถึงห้วยหวดเลย เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะเขาเคยหลงไป หลงแล้วเขาก็ไปทางนู้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปลงบ้านห้วยหวดเลย สองหาปูบ่ใหญ่
อืม
ยายลองก็สองหาปูนะคะ
มาแล้วก็ส่ง
เราหาที่หลอกก็ไม่ได้แล้วเราจะหาปูล้อกลับนะเวลาขากลับ จะหาปูกลับไป อุ้ยไหนหน่อยมันเข้าโขดหินแล้วมันจะกิน
ตัวใหญ่ป่ะ
เออ วิ่งเข้าโขดหินเลยมันเห็นเราเดินมา
อุ้ย
โอ้ พวกที่เขามาใส่เขาก็มาเอาแถวนี้ เขาใส่ขาวตอนนี้ เขาก็มาฟังทาง เท่ที่อยู่ก็บ้าน สวยมาก
น้ำเยอะ
มาแล้วค่ะหาน้ำ โอ้โหว่าไปโอ้ยายไม่อยากเดินยังไงแบบนั้นเดี๋ยวพลาดล้มก็เลย ยายลองก็ไปทั่วเลย ไม่ได้กลัว ล้มเลยนะหาของกู ถ้าฝนตกก็เราก็จะอยู่เข้าหลุมนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ
เออก็ไปเข้าถ้ำตรงนั้นล่ะ
เออเข้าถ้ำนั้นแหละ เขาเรียกว่าถ้ำหรือตรง
นี่ล่ะค่ะห้วยวังฮีค่ะ นี่ล่ะค่ะมาถึงแล้วห้วยวังฮีนะคะ อ่า
ก้อนนั้นน่ะไม่ ฝนตกก็ไปพักอยู่ตรงนั้นนะคะ
อ่า
ถ้าไปเมื่อฝนมา เข้าไปหลบฝน
ฝนตกก็ไปเข้าถ้ำตัวนั้นนะ
มีถ้ำด้วย
ถ้ำนะ
ถ้ำนั้นจะหลบฝนได้สบายมาก
ไปนู่นก็ไปนู่นกระดาน ดานเสือ
เออไปฝั่งทางนี้ก็คือดานเสือ
ค่ะ ดานเสือนะคะ ตรงนี้ก็ห้วยวังฮีค่ะ
วิวของห้วยวังฮีนะคะ
สวยไหมคะ ห้วยวังฮี
จะให้ดูรอบๆวิวห้วยวังฮีค่ะ
ที่เขาสร้างลือนักหนาเนี่ยค่ะ
นั่นแหละคือที่หลบฝนนะคะ ถ้าเป็นลมเป็นฝนมาแบบกระทันหันที่หลบฝนมีที่เดียวคือถ้ำตรงนี้ค่ะ ถ้ำหยุดหินตรงนี้ค่ะเพื่อหลบฝนหลบลมได้สบายมากนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะ
มันจะมีกบมีอึ่งมีอะไรเยอะแยะห้วยวังฮีถึงเวลานั้นน่ะ รอบๆมันจะเป็นตะพังเย็นๆน้ำลึกค่ะ ก็ถึงโน่น
ข้างบนนี่ก็เป็นพวกหนองใหญ่
ข้างบนก็ถ้าคนลงก็ ลึกอยู่เหมือนกันนะ
เก็บเป็นเขียดเป็น เขียดก็เขียดมาหนาว
จ้ะ
เขียดก็หนาว ที่กลางนี้
ห้วยวังฮีค่ะ ตรงที่เป็นหินจะเงิบอันนั้นก็ ที่หลบฝนนะคะนี่ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย